การละครั้งหนึ่งในเมืองเล็กๆที่แสนน่ารัก มีสาวน้อยแสนร่าเริงคนหนึ่งชื่อลิลลี่ ลิลลี่มีเพื่อนสุดพิเศษชื่อโคโค่ ตุ๊กตาหมีขนปุกปุย โคโค่ทำให้เธอรู้สึกอุ่นใจและมีความสุข ทั้งสองทำทุกอย่างด้วยกัน เล่นในสวน จัดงานเลี้ยงน้ำชา และกระซิบแบ่งปันความลับแก่กัน วันหนึ่งที่อากาศแสนสดใส ขณะที่ลิลลี่และโคโค่กำลังเล่นซ่อนหาอยู่ จู่ๆก็มีลมกระโชกแรง พัดโคโค่ปลิวหายไป ลิลลี่เศร้าเสียใจมาก เมื่อตุ๊กตาหมีที่เธอรักจากไป เธอตัดสินใจมุ่งมั่นออกตามหาเพื่อนของเธอ การผจญภัยครั้งใหญ่จึงเริ่มขึ้น ลิลลี่ตามรอยเบาะแสขนปุยของโคโค่ที่หลุดทิ้งไว้ ผ่านป่าแห่งเวทมนต์ ข้ามลำธารที่ไหลริน เธอได้พบกับผองสัตว์ที่เป็นมิตร และคอยให้ความช่วยเหลือเธอ นกฮูกเฒ่าผู้ชาญฉลาดให้คำแนะนำว่า เดินตามดวงดาวที่ระยิบระยับนั่น มันนำทางหนูไปหาเพื่อนรัก ด้วยความหวังที่เกิดขึ้นอีกครั้ง ลิลลี่ได้ออกผจญภัยไปในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยแสงดาว ระหว่างทาง เธอได้พบกับหิ่งห้อยน้อยที่ร่ายเวทมนต์ ส่องแสงนำทางเธอ ไปสู่ใจกลางป่ามหัศจรรย์ และที่นั่นเธอค้นพบโคโค่อยู่บนหินที่ปกคลุมไปด้วยมอส ลิลลี่กอดโคโค่เพื่อนรักแนบแน่นด้วยความโล่งใจและดีใจสุดๆ ทั้งสองหัวเราะและเต้นรำใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ขอบคุณการเดินทางแสนมหัศจรรย์ที่พาพวกเขากลับมาอยู่ด้วยกัน นับแต่นั้นลิลลี่และโคโค่ก็หวงแหนทุกวินาทีที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกัน และเรียนรู้ว่า เพื่อนแท้จะเคียงข้างพาเราผ่านการผจญภัยแสนประหลาดที่สุดไปได้ และทุกคืนที่พวกเขานอนกอดกันแน่น ลิลลี่ก็กระซิบคำว่า ขอบคุณ จากใจจริงต่อดวงดาวพร่างพราว ที่นำเธอไปตามหาเพื่อนสุดที่รักจนเจอ